สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mushroom Spoil ภาพยนตร์แนวเอาชีวิตรอดของนายตำรวจคนหนึ่งที่ชื่อมาร์ติน ซึ่งเขาเนี่ยเพิ่งย้ายมาประจำการที่สำนักงานตำรวจแห่งใหม่ แต่วันแรกที่เขามาเขาก็ได้รับหน้าที่ในการขนย้ายนักโทษจากเรือนจำไปยังอีกที่หนึ่ง นักโทษเหล่านั้นเนี่ยก็มีแต่ตัวแสบๆนะครับ ทั้งหัวขโมย ทั้งอันธพาลตัวเป้ง และอดีตนักการเมืองขาใหญ่ที่หนีภาษี และอีกหลายๆคนรวมอยู่ในนั้นด้วยกัน แต่ในระหว่างเดินทางรถขนนักโทษก็โดนโจมตีจากบุคคลลึกลับกลุ่มหนึ่ง ซึ่งก็ไม่มีใครรู้นะครับว่ากลุ่มนั้นเนี่ยเป็นกลุ่มไหน และการโจมตีครั้งนี้ทำให้เหลือตำรวจเพียงคนเดียวก็คือมาร์ตินนะครับ มาร์ตินต้องพยายามคุมสถานการณ์กับพวกนักโทษที่จะฉวยโอกาสนี้หลบหนีเพื่อไม่ให้พวกเขาหนีได้ด้วยตัวคนเดียว และอีกทั้งเขาต้องรับมือกับบุคคลปริศนาที่ไม่รู้ว่าเป็นใครหรือว่าอยู่ฝ่ายไหนด้วย เขาจะเอาตัวรอดจากสถานการณ์นี้ได้อย่างไร กับภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า Below Zero จุดเยือกเดือด เอาละครับหนังก็เปิดเรื่องมาท่ามกลางสายฝนโปรยปรายกลางชนบท มีชายหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อชิโน่คลานอยู่บนพื้น โดยที่มีชายคนหนึ่งใส่เสื้อคลุมเดินตามหลังมา ชิโน่ก็ร้องขอชีวิตแล้วครับ แล้วก็พูดว่าเขาไม่รู้ว่าลูกสาวของชายคนนั้นเนี่ยอยู่ที่ไหน ถึงแม้จะร้องขอชีวิตมากเพียงใด แต่ชายคนนั้นก็ไม่ปราณีนะครับ ก็ใช้ปืนทุบที่หัวเขา จากนั้นก็ลากเขาไปยังหลุมฝังศพตื้นๆที่อยู่ใกล้ๆนั้น แล้วก็ทำการฝังชิโน่ทั้งเป็น ในฉากต่อไปนะครับ มีตำรวจคนหนึ่งที่ชื่อมาร์ติน ก็เข้ามาในสถานีตำรวจแห่งหนึ่ง และนี่ก็เป็นวันแรกของการทำงานของมาร์ติน เขาได้รับมอบหมายภารกิจสำคัญในการขนย้ายนักโทษหลายคน และการขนย้ายนักโทษนั้นก็เริ่มขนตั้งแต่คืนนี้เลยนะครับ และที่สถานีเขาก็ได้พบกับมอนเตซินอสเพื่อนตำรวจที่จะร่วมเดินทางไปกับเขาในระหว่างการขนย้าย มาร์ตินก็ได้ติดตามมอนเตซินอสไปที่เรือนจำความมั่นคงสูงของเมือง พวกเขาได้รับแจ้งว่ากำลังจะขนย้ายนักโทษ 6 คน นักโทษคนแรกมีชื่อว่านามิสนะครับ เขามีไม้จิ้มฟันแบบพิเศษซ่อนอยู่ในห้องขังของเขา และเขาตั้งใจจะเอามันไปด้วย นักโทษเหล่านี้ก็ถูกรวบตัว และตำรวจทั้งสองคนก็ทำการค้นตัวพวกเขาอีกที เพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้ซ่อนอะไรไว้ ในระหว่างการค้นตัวนะครับ มอนเตซินอสก็ก้าวร้าวใส่นักโทษคนหนึ่ง ซึ่งเป็นชายหนุ่มที่ชื่อว่านาโนนะครับ เพราะว่านาโนเนี่ยทำตัวเหมือนเด็กเหลือขอ หลังจากนั้นผู้ต้องขังเหล่านี้จะถูกนำตัวไปที่รถบรรทุกขนย้าย โดยแต่ละคนเนี่ยจะถูกแยกขัง พวกเขาก็ถูกถอดกุญแจมือออกนะครับ หลังจากที่เข้าไปในห้องขังแล้ว ยกเว้นมีไฮกับลามิส ดูเหมือนว่ามาเตซินอสเนี่ยจะระวังสองคนนี้มากที่สุด กลับมาทางด้านมาร์ตินบ้างนะครับ มาร์ตินเนี่ยจะยึดมั่นในกฎ ในขณะที่มาเตซินอสนั้นโหดเหี้ยมกับพวกนักโทษ เมื่อเห็นถึงสิ่งเหล่านี้ มาร์ตินก็ได้ว่าถึงพฤติกรรมของเขา ก็เลยทำให้ทั้งสองคนเนี่ยโต้เถียงกันเล็กน้อย มาร์ตินก็ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องศีลธรรมนะครับ ก่อนที่ทั้งสองคนจะก้าวขึ้นไปในรถ ตลอดระยะเวลาของการเดินทางเนี่ย มาร์ตินจะเป็นฝ่ายขับ ในขณะที่มาเตซินอสเดินไปด้านหลังในกรงขังนักโทษ เราก็จะเห็นว่ามีกล้องอยู่ในบริเวณนั้น เพื่อบอกกับมาร์ตินว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่น และแน่นอนละครับ ทั้งคู่ก็มีเครื่องวิทยุสื่อสาร เพื่อที่จะได้พูดคุยติดต่อซึ่งกันและกันด้วย ขณะที่พวกเขาออกเดินทางเราก็จะเห็นว่ารถขนส่งเนี่ยถูกคุ้มกันโดยตำรวจ โดยที่มีเจ้าหน้าที่สองนายขับนำหน้าพวกเขาเพื่อความปลอดภัย ในขณะที่ขับรถไปตามถนนที่เงียบสงบผ่านป่าแห่งหนึ่ง เราจะเห็นชายลึกลับคนหนึ่งวางแถบหนามขวางถนนไว้นะครับ ภายในรถบรรทุกมอนเตซินอสก็ขอให้มาร์ตินเพิ่มความร้อนเครื่องปรับอากาศตามที่พวกนักโทษร้องขอ ซึ่งดูเหมือนว่าสภาพอากาศเนี่ยจะหนาวเย็นมากเลยนะครับ ในเวลาต่อมาลามิสหนึ่งในนักโทษก็ขอเข้าห้องน้ำ มอนเตซินอสที่เฝ้าดูอยู่ก็ปล่อยเขาแล้วก็ถอดกุญแจมือชั่วคราว หลังจากที่นักโทษคนนี้เข้าไปในห้องน้ำนะครับ เขาก็ได้เอาเครื่องมืออะไรบางอย่างที่เขาซ่อนไว้ออกมา เขาได้หยิบมันออกมากำไว้ที่มือแล้วก็กลับเข้าไปในห้องขัง และการขนย้ายครั้งนี้เข้าไปในถนนที่อยู่ในป่า หมอกก็ยิ่งหนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งหมอกที่หนาทึบนั้นทำให้มาร์ตินเนี่ยมองไม่เห็นรถตำรวจที่นำหน้าเขา นอกจากนี้เขายังสูญเสียการติดต่อทางวิทยุกับรถที่นำหน้าด้วย มาร์ตินพยายามส่งสัญญาณให้กับรถคันหน้าให้พวกเขาแนวรอหน่อย แต่ดูเหมือนว่าการสื่อสารเนี่ยจะไปไม่ถึงเขาเลยนะครับ และสิ่งนี้ก็ทำให้มาร์ตินเริ่มสงสัยนะครับว่าต้องเกิดอะไรขึ้น และทันใดนั้นรถบรรทุกก็ได้มาถึงแถบเหล็กกั้นที่เป็นลวดหนามที่มีคนเอามาวางไว้ก่อนหน้านั้น หลังจากที่รถบรรทุกได้เหยียบหนามนั้น มาร์ตินก็ได้บังคับให้รถหยุด นักโทษต่างคนต่างก็เริ่มสงสัยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น ลามิสก็ตั้งทฤษฎีว่าเป็นเพื่อนของมีไฮที่มาช่วยหรือเปล่า เพราะว่ามีไฮเนี่ยรู้จักคนที่มีอำนาจเยอะ และหลังจากที่รถได้จอดสนิทแล้วนะครับ มอนเตซินอสผู้อยากรู้อยากเห็นก็ก้าวออกไปตรวจสอบ มอนเตซินอสออกไปข้างนอกแล้วก็ไม่มีใครดูพวกนักโทษ จึงเป็นโอกาสให้ลามิสได้เอาอุปกรณ์ที่เขาซ่อนไว้มาปลดกลอนประตู พอระยะเวลาหนึ่งผ่านไปแล้วนะครับ มาเตซินอสก็ไม่กลับมาสักที มาร์ตินก็กังวลแล้วก็ลงจากรถบรรทุก เขาได้ถือปืนออกมาแล้วก็เดินตามถนนตรวจดูบริเวณแถวนั้น และมาร์ตินก็ต้องพบกับความกลัว เขาไปเจอกับมาเตซินอสนอนเสียชีวิตอยู่ และในขณะนั้นบุคคลลึกลับก็เริ่มยิงใส่เขาจากที่ซ่อนในป่า มาร์ตินก็ได้คว้ากุญแจของมาเตซินอสแล้วก็ไปหาที่กำบัง เขาได้วิ่งไปซ่อนหลังรถตำรวจที่คว่ำอยู่ ซึ่งพบว่าเจ้าหน้าที่ทั้งสองคนนั้นก็เสียชีวิตแล้ว มาร์ตินก็พยายามยิงกลับจนกระสุนปืนหมด แต่ก็ยิงไม่โดนมือสไนเปอร์คนนั้นเลย ในที่สุดเขาก็รีบกลับไปที่รถบรรทุก แต่ไม่ทันที่มือปืนจะยิงเขา หลังจากที่ขึ้นมาบนรถได้ มาร์ตินก็โดนยิงไปแล้วที่ต้นขา มาร์ตินก็พยายามติดต่อสำนักงานใหญ่นะครับ แต่ก็ไร้ผล และตอนนี้มือปืนคนนั้นก็ได้ยิงไปที่รถบรรทุกทำให้กระจกแตก ในขณะเดียวกันรถบรรทุกก็สตาร์ทไม่ติดด้วยเช่นกันทำให้มาร์ตินเนี่ยต้องถอยเข้าไปท้ายรถบรรทุกที่มีนักโทษอยู่ เขาก็ได้เอื้อมมือไปหยิบชุดปฐมพยาบาลแล้วก็แปะแผลเอาไว้ เมื่อผู้ต้องขังต้องการทราบว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นที่นี่ แต่มาร์ตินก็ไม่ตอบ ทันใดนั้นพวกเขาก็ได้ยินเสียงเหมือนเสียงสว่าน บ่งบอกว่าสไนเปอร์คนนั้นเนี่ยพยายามเจาะเข้ามา แต่ดูเหมือนมือปืนนั้นจะทำไม่สำเร็จนะครับ เพราะว่ากรงนี้หุ้มด้วยเกราะหนา มาร์ตินก็ได้ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด โดยที่ไม่สนใจความวุ่นวายทั้งหมดในนั้น และเขาก็เห็นว่าสไนเปอร์เนี่ยบุกเข้าไปในที่นั่งคนขับแล้ว ในขณะที่มาร์ตินยืนเสียสมาธิอยู่นั้น ลามิสก็ผละออกจากห้องขังแล้วก็โจมตีเขา ทั้งคู่ก็ได้ชกต่อยกันนะครับ จนมาร์ตินชักปืนออกมาขู่ มาร์ตินก็เริ่มสอบสวนเขานะครับ โดยถามว่ามือปืนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยเป็นเพื่อนของลามิสหรือไม่ แต่ลามิสก็ปฏิเสธนะครับว่าไม่ใช่ และในเวลาเดียวกันผู้ต้องขังอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าปาโด เขาสังเกตว่าห้องขังของเขาเนี่ยเปียกน้ำมัน เขาก็พยายามบอกมาร์ตินนะครับ แต่ไม่กี่วินาทีห้องขังของเขาก็ลุกเป็นไฟ และต่อมานะครับเราจะเห็นว่ามือปืนคนนั้นเนี่ยเทน้ำมันผ่านช่องระบายอากาศเข้าไปในห้องขังของผู้ต้องขังอีกคนหนึ่ง มาร์ตินก็รีบหยิบถังดับเพลิงมา แล้วก็ขอความช่วยเหลือให้ลามิสเนี่ยเปิดประตู แต่ห้องของปาโดนั้นไฟลุกเยอะเกินไป แล้วก็เปิดประตูไม่ทันทำให้ปาโดเนี่ยถูกไฟคลอกตาย ขณะที่มาร์ตินจัดการกับปาโด ลามิสก็ยุ่งกับการปล่อยให้นักโทษคนอื่นๆเนี่ยเป็นอิสระ และในตอนนั้นห้องขังของเลก็เริ่มไหม้ด้วยเช่นกันนะครับ และในขณะนี้ผู้ต้องขังทั้งหมดก็ได้ออกจากห้องขังแล้ว มาร์ตินก็ชี้ปืนไปที่พวกเขานะครับ แล้วก็ขู่ว่าจะยิง แต่ก่อนที่เรื่องจะบานปลาย พวกเขาก็ถูกขัดจังหวะโดยมือปืนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยพูดผ่านวิทยุสื่อสารของมาร์ติน เขาก็ได้บอกว่ากุญแจรถเพียงดอกเดียวเนี่ยอยู่ที่มาร์ติน และพวกนักโทษไม่ต้องกลัวหรอก เพราะว่ากระสุนปืนเนี่ยหมดแล้ว จากนั้นมือปืนที่อยู่ข้างนอกก็สัญญาว่าหากผู้ต้องขังเปิดประตูจากข้างในมาเนี่ย เขาก็จะปล่อยพวกเขาทุกคนให้เป็นอิสระ ชายที่มีชื่อว่ามีไฮซึ่งเป็นแก๊งอันธพาลนะครับ ถูกล่อลวงโดยข้อเสนอนี้ เขาก็ได้เดินปรี่มาหามาร์ติน และในขณะเดียวกัน มาร์ตินก็พยายามยกเหตุผลมาพูดนะครับ บอกว่าสไนเปอร์ที่อยู่ข้างนอกนั้นเนี่ยไม่ควรไว้วางใจ อย่างไรก็ตามผู้ต้องขังไม่สนใจหรอกครับ เพราะมองว่านี่เป็นโอกาสเดียวที่จะทำให้พวกเขาได้เป็นอิสระ พวกเขาก็โจมตีมาร์ตินทันที และในการตะลุมบอนนี้เนี่ยทำให้กุญแจตกลงไปที่พื้น เพื่อหลีกเลี่ยงการโจมตีของพวกเขา มาร์ตินก็วิ่งข้ามห้องโถงไปยังอีกฝั่งของรถบรรทุก แต่ก็หนีไม่พ้นหรอกครับ เพราะว่าในห้องขังนี้ก็มีพื้นที่อยู่แค่นี้ ผู้ต้องขังก็บอกให้เขาเนี่ยมอบกุญแจรถมาให้ดีๆซะ ในขณะเดียวกัน มีไฮที่อยู่ข้างหลังนะครับ เขาก็ได้พบกุญแจรถตกอยู่ที่พื้น และเขาก็หยิบมันเดินไปที่ทางออก แต่นาโนผู้ต้องขังที่อายุน้อยที่สุดเขาก็เห็นนะครับ เขาเลยหยิบถังดับเพลิงขึ้นมาแล้วก็ทุบหัวมีไฮจนตาย การกระทำดังกล่าวนี้ทำให้ทุกคนตกอกตกใจกันหมดเลยนะครับ และก็ทำให้พวกเขาเนี่ยเดินเข้าไปถามว่าทำไมถึงทำอย่างนั้น ในที่สุดนาโนก็สารภาพนะครับว่าเขาเนี่ยรู้จักมือปืนคนนั้นเป็นอย่างดี ตามที่นาโนพูดนะครับ มือปืนคนนั้นเนี่ยชื่อมิเกล และเขาเป็นตำรวจทุจริตที่ถูกไล่ออก และนอกจากนี้นาโนก็ยังเชื่อว่าพวกเขาทั้งหมดเนี่ยจะปลอดภัยตราบที่พวกเขายังอยู่ในนี้ เพื่อตอบโต้ข้อโต้แย้งของนาโนนะครับมิเกลมือปืนที่อยู่ข้างนอกจึงพูดผ่านวิทยุสื่อสารอีกครั้งว่า นาโนโกหกและเขามาที่นี่เพื่อนาโนเท่านั้น หากพวกเขามอบนาโนให้เนี่ยทุกคนก็จะไม่ได้รับอันตรายใดๆ แต่ถ้าไม่ทำตามที่บอกแล้วก็ พวกเขาทั้งหมดเนี่ยจะถูกฆ่า และยิ่งไปกว่านั้นสไนเปอร์คนนั้นเนี่ยยังคุยโวถึงการฆ่าชิโน่เพื่อนรักของนาโนที่เราเห็นในต้นเรื่องนั้นนะครับ และนักโทษที่อยู่ในนั้นก็ไม่อยากไปพัวพันกับเรื่องยุ่งเหยิงของนาโนนะครับ และพวกเขาก็พยายามแย่งกุญแจจากนาโน และจะส่งตัวนาโนออกไปให้ แต่น่าเสียดายนะครับ นาโนได้กลืนกุญแจนั้นเข้าไปในท้อง หนึ่งในนักโทษในนั้นก็โกรธนะครับ เขาก็ได้เอาถังดับเพลิงนั้นทุบจนนาโนสลบไป ในขณะที่เรื่องวุ่นวายเกิดอยู่ในนั้น ข้างนอกเนี่ยมิเกลที่เป็นมือปืนนั้น เขาก็กำลังเปลี่ยนล้อรถ และตัดสายเคเบิลบางส่วนออกจากตัวรถ กลับเข้าไปข้างในนะครับ นาโนและก็มาร์ตินตื่นขึ้นมา แล้วก็พบว่าพวกเขาทั้งคู่เนี่ยถูกนักโทษคนอื่นขังไว้ในห้องขัง สไนเปอร์คนนั้นก็ได้ปิดมิเตอร์ทำความอบอุ่น แล้วก็ปิดไฟส่วนที่เหลือ จากนั้นนะครับสไนเปอร์มิเกลคนนั้นก็ได้ขึ้นไปที่นั่งคนขับและขับรถออกไป และในตอนนี้ลามิสก็ได้ถือวิทยุสื่อสารนั้นเอาไว้ เขาใช้มันเพื่อสื่อสารกับมือปืน เขาก็ได้บอกกับสไนเปอร์ถึงเรื่องที่นาโนเนี่ยกลืนกุญแจเข้าไป และก็ถามว่าพวกเขาเนี่ยสามารถฆ่าแล้วก็ควักไส้นาโนได้หรือไม่ แต่สไนเปอร์คนนั้นก็ตอบว่าไม่ เพราะเขาต้องการให้นาโนมีชีวิตอยู่ และในขณะนี้ไม่มีเครื่องปรับอุณหภูมิให้อบอุ่นนะครับ ในรถขนย้ายนักโทษนั้นก็เย็นลงในไม่กี่วินาที เมื่อพวกเขาไม่มีทางออก พวกเขาก็ไม่มีอะไรทำนะครับ นอกจากจะพูดคุยกัน ดังนั้นนาโนจึงเล่าให้มาร์ตินฟังนะครับว่าเขาและชิโน่เป็นเพื่อนสนิทกัน เติบโตมาด้วยกัน และชิโน่เนี่ยก็เหมือนกับพี่ชายของเขา ดูเหมือนเขาเล่าไปด้วยแล้วก็รู้สึกผิดหวังไปด้วยนะครับว่า มือปืนเนี่ยอาจจะทำร้ายเพื่อนรักของเขาแล้ว ในขณะเดียวกันลามิสและผู้ต้องขังคนอื่นๆ ก็พบตัวถังอะไรสักอย่าง แล้วก็หยิบกล่องเครื่องมือออกมา ในอีกด้านหนึ่งของเรื่องนะครับ มอนเตซินอสก็ได้ตื่นขึ้นมาพร้อมกับบาดแผลที่ถูกยิง เขาถูกยิงที่เอวนะครับ แต่ถึงกระนั้นเขาก็ยังไม่ถึงคาด หลังจากนั้นเขาก็แจ้งวิทยุให้กับสถานีตำรวจเพื่อรายงานสถานการณ์ และก็ปีนเข้าไปในรถของสไนเปอร์คนนั้น ที่เขาบังเอิญเจอมันจอดอยู่ใกล้ๆตรงนั้น ภายในรถเนี่ยเขาก็พบกับปืนในกล่องเก็บของ แล้วก็ชุดภาพถ่ายของเด็กสาววัยรุ่น และบทความข่าวที่มีรายละเอียดเกี่ยวกับศพที่หายไปของเด็กสาวที่ถูกฆาตกรรม ปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเป็นลูกสาวของมือปืนที่ถูกสังหารนะครับ กลับมาที่รถขนย้ายนะครับ นักโทษเหล่านั้นก็ใช้อุปกรณ์ที่พบเจองัดพื้นรถจนได้ และพวกเขาก็ส่งนักโทษที่ชื่อเลลงไป เพื่อหาทางออกที่เป็นไปได้ ภายในพื้นที่แคบๆนั้นนะครับ เลก็ได้พบกับสกรู2-3ตัวที่ปลายอุโมงค์แล้วก็เริ่มคลายเกลียวมันออก ทันใดนั้นมอนเตซินอสก็ปรากฏตัวพร้อมกับรถของมือปืน แล้วก็เริ่มยิงใส่ที่รถขนย้าย สไนเปอร์คนนั้นก็พยายามเบี่ยงรถให้ไปชนกับมอนเตซินอสทำให้ผู้โดยสารที่อยู่ข้างในเนี่ยกระเด็นกันไปทั่ว เพื่อหลีกเลี่ยงการชนนะครับมอนเตซิโนสก็พยายามแซงหน้า แต่รถบรรทุกก็เริ่มพุ่งชนหลัง ชนหลายครั้งจนมอนเตซิโนสเนี่ยเสียหลักขับรถเข้าไปชนกับต้นไม้ มิเกลก็ได้หยุดรถนะครับ และแรงปะทะทำให้หัวของเรเนี่ยกระแทกไปกับสายไฟที่ยื่นออกมา จากนั้นมือปืนก็ก้าวออกมาจากรถบรรทุก และเฝ้าดูมอนเตซิโนสที่เลือดไหลออกจนเสียชีวิต จากนั้นสไนเปอร์คนนั้นก็เริ่มขับรถออกไปอีกครั้งนะครับ รามิสก็สื่อสารกับมิเกลอีกครั้งผ่านวิทยุสื่อสาร โดยบอกกับมิเกลว่าพวกเขาเนี่ยพยายามทุกวิถีทางแล้วเพื่อออกไปแต่ก็ไม่มีทางออก มิเกลก็ตอบกลับว่า ดังนั้นนี่เป็นโอกาสสุดท้ายของนาโนที่จะสารภาพ แต่นาโนก็อ้างว่าเขาไม่รู้ว่ามิเกลพูดถึงอะไร หลังจากนั้นมิเกลก็ขับรถไปกลางทะเลสาบที่กลายเป็นน้ำแข็งนะครับ และในขณะนั้นพระอาทิตย์ก็ได้ขึ้นแล้ว จากนั้นเขาก็ก้าวออกมาจากรถบรรทุก และเริ่มยิงกระสุน2-3รูใส่พื้นน้ำแข็ง น้ำแข็งก็แตกแล้วรถบรรทุกก็เริ่มจม น้ำก็เริ่มไหลเข้ามาในรถนะครับทำให้ผู้คนในนั้นตื่นตระหนก และในตอนนี้มาร์ตินก็เปิดเผยว่ามีช่องลับที่พวกเขาสามารถออกไปได้อยู่ด้านบน ลามิสก็พยายามไขกุญแจเพื่อปล่อยมาร์ตินและนาโน แต่ไม่ทันไขได้ก็ทำอุปกรณ์นั้นหลุดมือไป ผู้ต้องขังอีกคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่ากอลัมก็แหว่งว่ายไปตามน้ำที่เย็นเยียบเพื่อไปเอามันมา โชคดีที่พวกเขาสามารถเปิดห้องขังได้นะครับ แต่ดูเหมือนว่ากอลัมเนี่ยจะไม่ไหวแล้ว พวกเขาก็เตรียมจะแหวกว่ายออกไปข้างนอก แต่ดูเหมือนว่ากอลัมเนี่ยเสียชีวิตแล้วนะครับทำให้พวกเขาเนี่ยจำเป็นที่จะต้องทิ้งกอลัมไป และเพียงเวลาไม่นาน นาโน ลามิส และมาร์ตินก็ว่ายขึ้นไปสู่ผิวน้ำได้ มาร์ตินแรงหมดเกือบจะขึ้นมาไม่ได้นะครับ แต่โชคดีที่ลามิสช่วยเขาไว้ ในขณะเดียวกัน นาโนก็วิ่งหนีเอาตัวรอด โดยที่เขาไม่รู้ว่ามิเกลยืนอยู่ไม่ห่างจากที่เกิดเหตุ และมิเกลก็ไล่ตามนาโนไป มาทางด้านลามิสก็กำลังทำ CPR ให้กับมาร์ติน จนกระทั่งมาร์ตินฟื้น หลังจากที่มาร์ตินพักฟื้นสักพัก พวกเขาก็ได้ยินเสียงปืนในระยะไกลทำให้มาร์ตินรู้สึกเป็นกังวลกับเรื่องความปลอดภัยของนาโน ในขณะเดียวกัน นาโนก็วิ่งเข้าไปในอาคารที่ทรุดโทรมที่อยู่ในบริเวณนั้น มาทางด้านมาร์ตินนะครับ ในฐานะที่เขาเป็นตำรวจที่ชอบธรรมด้วยกฎหมาย มาร์ตินต้องการที่จะตามล่านาโน แต่ลามิสผู้ต้องขังที่อยู่กับเขาเนี่ยเขาไม่คิดเช่นนั้น ทั้งสองคนก็ได้สบตากัน และสุดท้ายนะครับ มาร์ตินจึงตัดสินใจปล่อยลามิสให้เป็นอิสระเพื่อช่วยชีวิตเขา มาร์ตินก็ขอให้เขาโชคดี และจากนั้นเขาทั้งคู่ก็แยกทางกัน ต่อไปนะครับ มาร์ตินก็ตามหาต้นตอของเสียงกระสุนนั้น จนกระทั่งเขาพบกับมิเกลอยู่บนตึกร้าง ซึ่งตอนนี้มิเกลก็กำลังไล่ยิงนาโน แต่ก็ยังยิงไม่โดนเด็กคนนั้นนะครับ และมาร์ตินก็แอบขึ้นไปชั้นบนเพื่อเผชิญหน้ากับเขา เมื่อเผชิญหน้ากันแล้วนะครับ มาร์ตินก็ถามมิเกลว่าเขาต้องการอะไรจากการทำทั้งหมดนี้ และมิเกลก็ได้พูดคุยกับมาร์ตินอย่างเปิดใจนะครับ ถึงลูกสาววัย 13 ปีของเขา มีอยู่วันหนึ่งนะครับที่ลูกสาวเนี่ยได้ไปงานเทศกาลของหมู่บ้าน ซึ่งเธอได้พบกับนาโนแล้วก็ชิโน่ไอ้หนุ่มสองคนนั้นเนี่ยเมาแล้วก็ข่มขืนเธอซ้ำๆแต่นั่นไม่ใช่เรื่องราวทั้งหมด เพราะว่าหลังจากนั้นพวกเขาก็มัดเธอไว้ที่ท้ายรถบรรทุก แล้วก็ลากเธอไปจนกระทั่งเธอเสียชีวิต หลังจากที่เธอเสียชีวิตแล้วนะครับ พวกเขาก็นำศพของเธอไปทิ้งที่ไหนสักแห่งที่ตำรวจหาไม่พบ ในฐานะพ่อผู้โศกเศร้านะครับ เขาเพียงต้องการรู้ว่าศพอยู่ที่ไหน เพื่อที่เขาเนี่ยจะได้ไปเอาศพมา และจะฝังตามพิธีอย่างเหมาะสม มาร์ตินก็ยืนยันว่ากฎหมายเนี่ยจะลงโทษนาโนอย่างยุติธรรม แต่มิเกลไม่เห็นด้วย ในฐานะที่เขาเป็นอดีตตำรวจนะครับ เขาก็รู้ดีเกี่ยวกับการสืบสวนที่ไร้ประโยชน์ เพราะไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะส่งตัวเข้าคุก ซึ่งสิ่งเหล่านี้ได้บอกมิเกลว่าระบบกฎหมายเนี่ยไม่ได้ผล และนาโนที่อยู่ข้างล่างนะครับ ก็เริ่มวิ่งหนีอีกครั้ง มิเกลจึงยิงเข้าไปที่ขา จากนั้นมาร์ตินก็กระโดดใส่มิเกลและทั้งสองคนก็เริ่มตีกัน มาร์ตินก็ได้ใช้เศษแก้วที่ตกอยู่บนพื้นแทงเข้าไปที่มือของมิเกล มาร์ตินก็ได้แย่งปืนได้แล้วก็เล็งมาที่มิเกล แต่มิเกลก็ไม่ได้สนใจนะครับ เขาก็ลงไปชั้นล่างเพื่อไล่ตามนาโนต่อ และมาร์ตินก็ตัดสินใจตามพวกเขาไป มาร์ตินก็เดินตามหลังมานะครับ และเขาก็เห็นมิเกลเนี่ยตีนาโนจนน่วมเลย ขณะที่ชกไปด้วยเขาก็ถามไปด้วยนะครับว่าศพลูกสาวของเขาเนี่ยอยู่ที่ไหน แต่นาโนก็ไม่ยอมบอก เพื่อให้มิเกลหยุดชก มาร์ตินจึงยิงลูกซองขึ้นฟ้า ในขณะเดียวกัน นาโนก็ฉวยโอกาสหยิบก้อนหินทุบไปที่หัวมิเกล และทั้ง3คนก็ถูกขัดจังหวะเมื่อเฮลิคอปเตอร์ของตำรวจมาถึง นาโนเห็นเช่นนั้นนะครับ เขาก็คิดว่าตอนนี้เนี่ยปลอดภัยแล้ว นาโนก็เริ่มตะโกนอย่างอวดดี โดยบอกว่าเขาจะไม่ยอมบอกมิเกลว่าศพของลูกสาวของเขาเนี่ยอยู่ที่ไหน แล้วก็ยิ้มอย่างอวดดีใส่มิเกลด้วย การได้เห็นพฤติกรรมแบบนี้ทำให้มาร์ตินเนี่ยเหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างมาติดขัดอยู่ในใจ มาร์ตินจึงตัดสินใจยิงเขาที่เท้า แล้วก็บังคับให้เขาสารภาพว่าลูกสาวของมิเกลเนี่ยอยู่ที่ไหน แต่นาโนก็ยังคงไม่ยอมตอบ มาร์ตินจึงตัดสินใจใช้ปืนยิงไปที่มือของเขาจนแหลกละเอียด และในตอนนี้ก็ถึงความเจ็บปวดที่แท้จริงแล้วนะครับ นาโนก็สารภาพว่าเขาทิ้งศพไว้ในบ่อน้ำในหมู่บ้านบ้านเกิดของพวกเขา และก็ทำให้มิเกลกระจ่างสักทีนะครับ มิเกลก็ได้ร้องไห้ด้วยอารมณ์ที่ท่วมทัน และหน่วยตำรวจก็มาถึง ภาพยนตร์เรื่องนี้จบลงด้วยการที่มาร์ตินได้ออกจากตำรวจ ซึ่งอาจจะถูกปลดอย่างไร้เกียรติ เพราะเขาได้โจมตีนาโนที่ไม่มีอาวุธ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ มาร์ตินก็รู้สึกพึงพอใจ เพราะเขาได้รับความยุติธรรม เขาได้ช่วยพ่อที่โศกเศร้า รับมือกับการตายของลูกสาวอย่างไม่ยุติธรรม และภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้รับคะแนนจากเว็บ IMDb ไปทั้งหมด 6.2 คะแนนนะครับ ส่วนคะแนนนักวิจารณ์ในเว็บมะเขือเน่านั้นได้ไปถึง 88% คะแนนทางบ้านได้ไป 54 คะแนน และสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้กับ Mushroom Spoil ด้วยนะครับ